ข่าวดีมาบอกลด 50% ลดสูงสุดเลยนะครับ สายชาร์จเริ่มต้นที่ 60 บาทนะครับ ไปง่ายๆนะครับ QIT ชั้น 5 นะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยนะครับ ขึ้นไปถึงชั้น 5 นะครับ เจอหน้าร้าน QIT เลยนะครับ มีของครบจบที่เดียวเลยครับ วันนี้นะครับ ขึ้นไปดูกันนะครับสำหรับคนพิเศษหรือว่าสำหรับร้านค้าในแพลทินัมเท่านั้นนะครับ ที่จะมีโอกาสหรือสิทธิพิเศษในการซื้อของลดสูงสุด 50% นะครับ ขอเชิญชวนนะครับ ไม่ว่าเถ้าแก่หรือลูกน้องหรือว่านะครับร้านค้าในแพลทินัมนะครับ ขอให้สิทธิพิเศษทุกร้านทุกท่านเลยนะครับ มาลองชมดูนะครับ รับรองสินค้ามีคุณภาพนะครับ เพราะว่าเราคัดสรรสินค้ามาให้เป็นอย่างดีนะครับ เราขอเลือกสินค้าอย่างดีมีคุณภาพไว้ให้สำหรับท่านนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพนะครับ ที่นี่จัดสรรเรื่องคุณภาพให้เต็มเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าหัวชาร์จไม่ว่าสายชาร์จไม่ว่าหูฟังนะครับ ไม่ว่าอุปกรณ์มือถือทุกชนิดนะครับ power bank เรามีบริการ power bank เรามีบริการครบจบที่เดียวเลยนะครับ ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ